ครับผม จะเป็นแพลตฟอร์มของตัวถูก ไอ สิบ ครับ ไอ สิบ จะสามารถติดรุ่น ไอ เก้าสิบ ตัวนี้จะเป็น Touring หน่อยครับผม สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Kamix Shop เหมือนเดิมนะครับผม สำหรับวันนี้ ตัว Kamix Shop ก็จะมีของมานำเสนอก็จะเป็นบลูทูธครับของ Smart HJC ทั้งรุ่น สิบ บี และรุ่น ยี่สิบ บี นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า สอง รุ่นเนี้ยของ Smart HJC เนี่ยมันสามารถใส่กับหมวกรุ่นไหนได้บ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวผมแนะนำตัวบลูทูธก่อน ตัวบลูทูธ Smart HJC เนี่ยคือ ทั้ง สอง รุ่น ทั้ง สิบ บี และ ยี่สิบ บี คือจะได้แพลตฟอร์มมาจากตัว บลูทูธของ Sena นะครับ ที่เขาผลิตกันอยู่ ถ้าอย่างตัวแพงเนี่ย ตัวแพงเนี่ยคือการใช้งานหรือว่า ฟังก์ชันต่างๆเนี่ย คือจะเป็นของรุ่น ยี่สิบ เอส Evo นะครับ ของตัว Sena เลย การใช้งานมันก็สามารถ pairing เป็น Universal ได้นะครับ ก็อย่างตัวถูกเนี่ย อย่างรุ่น สิบ บี สิบ บี จะอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับผม จะเป็นแพลตฟอร์มของตัวถูก พวกเสียง พวกการใช้งานพวกนี้ก็คือจะเป็นของ Sena นะครับ รุ่นแพงจะเป็นรุ่น ยี่สิบ บี ยี่สิบ บี จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ รุ่นถูก ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็รุ่นแพง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า ทั้งสองรุ่นนี้ มันใส่หมวกตัวไหนได้บ้างของ HJC นะครับ เริ่มที่ตัวถูกก่อนเลย ตัวแรกของเรา ไอ สิบ ครับ ไอ สิบ จะสามารถติดตั้งบลูทูธได้นะครับ ก็คือจะมีฐานด้านหลังตัวนี้ครับผม คือเป็นตัวฐานแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ตัวบลูทูธก็เหน็บด้านข้าง สายไมค์กับสายลำโพงก็จะถูกเก็บด้านในอย่างเรียบร้อยนะครับ รุ่นต่อไปก็เป็น เอฟ เจ็ดสิบ ครับผม เป็น All New เอฟ เจ็ดสิบ นะครับ ตัวนี้ อ่า ติดตั้งได้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็จะเป็นรุ่น ไอ เก้าสิบ ตัวนี้จะเป็น Touring หน่อยครับผม เป็นแบบยกคางนะครับ ปึ๊บ อ่า ยกคาง ไอ เก้าสิบ นะครับ ติดตั้งได้ แล้วก็เป็น พี่ใหญ่ของตัว ยกคาง Touring จะเป็น Alpha เก้าสิบ เอส นะครับ สำหรับรุ่น Alpha เก้าสิบ เนี่ย คือจะใส่ได้เฉพาะรุ่น Alpha เก้าสิบ เอส นะครับ ที่เป็นรหัส S นะครับผมถึงจะใส่ได้นะครับ ครับผม แล้วก็มาที่ตัว Alpha สิบเอ็ด Carbon นะครับ คือตัวนี้ก็จะสามารถใส่บลูทูธของ HJC เป็นตัว Smart HJC ได้นะครับ ถ้าอย่างในตัวตอนนี้คือจะใส่เป็นตัว สิบ บี อยู่อ่า ยี่สิบ บี ครับ เป็นตัวท็อปนะครับ เห็นไฟกระพริบแวบๆตรงตัวบลูทูธนะครับ แล้วก็ด้านหลังท้ายทอยนะครับผมสำหรับฟังก์ชันการใช้งานก็จะเป็นอย่างที่ผมแจ้งไปก็คือจะเป็นแพลตฟอร์มของ Sena ซึ่งมันตอนนี้คนใช้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใช้งานง่ายครับผม ไม่ต้องยุ่งยากสามารถอินเตอร์คอมเป็น Universal ได้นะครับ ก็ลืมอีกตัวหนึ่ง Alpha เจ็ดสิบ Carbon ใส่ได้นะครับสำหรับตัว Smart HJC ตัวนี้นะครับ ลูกค้าที่ท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามาถามเข้ามาได้ในเพจนะครับ แล้วผมก็ฝากติดตามทางช่องของ YouTube ของ Kamix Shop ด้วยนะครับ เราทำช่องไว้ฝากไปกด Subscribe แล้วก็ติดตามไว้เผื่อมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ